จัดเต็มไม่แพ้ใครสี่ราศีได้โชคลาภก้อนใหญ่ ดวงการเงินโดดเด่น ชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นรวย หนึ่ง ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ดวงการงานของคุณกำลังจะได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลงในช่วงโค้งสุดท้ายของปี มีเรื่องท้าทายความสามารถของคุณ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณเลยก็ว่าได้ หยิบจับทำการสิ่งไหน เป็นเงินเป็นทองไปหมด ส่วนการเงินราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรให้กังวลใจ แม้มีจับจ่ายบ้าง แต่ก็อยู่ในงบที่คุณวางแผนเอาไว้ ส่วนความรักคนมีคู่จะเริ่มเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น หากช่วงที่ผ่านมามีเรื่องเคืองขุ่นใจ อุปสรรคปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย ส่วนคนโสดไม่มีอะไรโดดเด่นในช่วงนี้ ขอให้ทุ่มเทกับงานไปก่อน สอง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ ดวงการงานของคุณนั้น ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้พร้อม เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เปรียบได้กับคลื่นลูกใหญ่ กำลังจะพัดถาโถมเข้ามา ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำพาไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน คนทำมาค้าขาย การค้าการขาย รุ่งเรืองสุดๆการเงินในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ มีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยค่อนข้างมาก ต้องวางแผนให้ดี แต่ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนัก เพราะมีโอกาสได้เงินก้อนโตเข้ามา ความรัก คนมีคู่ มีเหตุผล หรือทำงานมาก จนห่างกันเกินไป จนเกิดระยะห่างทางใจ ส่งผลทำให้รักจืดจาง ส่วนคนโสด คงสถานะเดิมข้ามปีไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากัน สาม ราศีเมษ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม การงานหลังจากอดทนรอคอยและเหน็ดเหนื่อยมานาน ท้ายที่สุดคุณก็ดวงดีขึ้นเสียที ช่วงนี้ดวงการงานดี อุปสรรคคลี่คลาย ปัญหาที่มีจะได้รับการแก้ไข แถมมีข่าวดีเกิดขึ้นการเงินเริ่มดีขึ้นตามลำดับ มีเงินขวัญถุงหลักแสนถึงหลักล้าน เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยของชาวราศีเมษก็ว่าได้ ยิ่งขยันยิ่งรวย ยิ่งปัง เงินเข้ารัวๆ ความรัก คนมีคู่ผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายร่วมกัน ทำให้ความสัมพันธ์เหนียวแน่น คนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ขาดหายไปนาน สี่ ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ดวงการงานของชาวราศีมีน มีโอกาสที่ดวงชะตาเปิดอย่างเต็มกำลัง ไม่ว่าจะหยิบจับทำการสิ่งไหน สำเร็จเป็นอย่างดี หากคาดหวังอะไร ก็จะสมหวังดังปรารถนา การเงินของคุณนั้น มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม เงินที่เข้ามาหาสามารถต่อยอดธุรกิจต่างๆได้ดี มีโอกาสร่ำรวยเงินทองมากยิ่งขึ้น ความรัก คนมีคู่คอยช่วยเหลือกันดี มีโอกาสสมหวังดั่งใจ คนโสดจะได้พบรักแท้หลังจากที่ครองโสดมานานอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ